สวัสดีครับ ผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจน1,000,000%ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น สิ่งที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิป ในอดีตหลายๆคลิปที่ผ่านมานะ ผมจะย้ำเน้นและก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่า สำนักงานพระพุทธศาสนาหรือสำนักพุทธเนี่ย ต้องลงมติกันได้แล้วนะฮะหูตาสว่างสักทีนะครับ ลงมติอะไรรู้ไหมฮะถ้ายังโง่อยู่ฟังผมอาจารย์คิงวัชรกาลคนนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ สิ่งที่ผมพูดอยู่สม่ำเสมอพูดอยู่ประจำพูดอยู่ทุกครั้งพูดอยู่บ่อยครั้งมาก พูดเรื่อง นี้ เยอะกว่าเรื่องอื่นด้วยซ้ำไป สิ่งที่กำลังจะบอกมันก็คือเรื่องเก่าๆเวลาพระทำผิดวินัยสงฆ์ ถึงขั้นปาราชิกมั่วสีกากินเหล้าเที่ยวอะไรต่างๆนาส้นตีนหลายแหล่ที่เกิดขึ้น เหมือน2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยพระนักเทศน์ชื่อดังในจังหวัดภาคใต้เนี่ย มีทั้งคลิปเสียงที่เป็นเสียงของพระตัวนั้นเอง ซึ่ง ถ้าเปิดต้องบอกกันว่าในข่าวหลายๆช่องเอามาเปิด แล้วก็ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตเอามาเปิดกันนะ ทุกคนทั้งประเทศฟังก็รู้ว่าเป็นเสียงพระตัวไหน มีแต่หมาเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงพระตัวไหน นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะต่อให้พระตัวนั้นปฏิเสธแค่ไหนก็ตามแต่ หลักฐานมัน มีอะไรรู้ไหมครับ เราสามารถย้อนไทม์ไลน์ ไปขอความร่วมมือกับธนาคารที่พระตัวนั้นใช้ว่าโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้จริงหรือเปล่า มันมีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างในการโอนเงินทั้งหมด แชทพิมพ์ข้อความไลน์โทรศัพท์อะไรก็ตามแต่ย้อนไทม์ไลน์ไปเดือน2เดือน3เดือนหรือเป็นปีปีย้อนไปได้เลยมันก็สามารถกู้ขึ้นมาได้ทั้งหมดขอความร่วมมือกับ เครือข่ายโทรศัพท์นั้นๆที่พระตัวนี้ใช้และผู้หญิงตัวนั้นใช้ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้โทษพระตัวไหนทั้งสิ้นนะฮะ พระตัวที่ทำเรื่องเหี้ยๆเรื่องระยำเนี่ย มันมีข่าวด้วยว่า ไปมีเพศสัมพันธ์กันในรถ เป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง ผมไม่เอ่ยชื่อเพราะอะไร เพราะผมจะยังไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น แล้วข่าวแว่วๆมานะ ญาติพี่น้องทางพระตัวนี้กำลังปรึกษาหารือกันว่าจะทำการสึกลาสิกขาจากความเป็นพระไปเป็นฆราวาสไปเป็นญาติโยม พอไปเป็นญาติโยมเนี่ยแน่นอนฮะ สำนักพุทธก็จะออกมาพูดว่า เขาขาดจากการเป็นพระ เรียบร้อยแล้วไม่สามารถดำเนินคดีไม่สามารถเอาผิดไม่สามารถทำส้นตีนอะไรได้เลย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะผมไม่ได้ไปบอกให้คุณไปเอาเรื่องพระตัวนั้นที่ทำผิดที่ไปปี้สีกาในรถที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับสีการถที่เลี้ยงดูปูเสือสีกา <coughs> ผมไม่ได้ไปบอกให้เอาเรื่องเขาอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอก ในเรื่องเดิมๆที่ผมเคยพูดให้ฟังหลายๆครั้งไปแล้ว อะไรรู้ไหมฮะ ผมจะบอกให้สำนักงานพระพุทธศาสนาหรือสำนักพุทธเราเนี่ย ร่างกฎหมายมา <coughs> ร่างกฎหมายขึ้นมาฉบับหนึ่ง หรือไม่ต้องอะไรมากก็ได้ ไปขอ คณะรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านการกฎหมาย ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยร่างขึ้นมาว่า พระตัวใดตัวไหนก็แล้วแต่วัดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นพระ ทำผิดในขณะเป็นพระ ถึงขั้นปาราชิกไม่ว่าจะเป็นการกินเหล้าเที่ยวเต้นเฮฮาปาร์ตี้ในผับหรือมั่วสีกาที่ใดก็ตามแต่ หลังจากจับสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟังนะฮะ หลังจากจับพระส้นตีนเหล่านั้นสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากจับพระเหล่านั้นสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระขี้เหล้าพระเที่ยวผู้หญิง พระมั่วสีกาพระเที่ยวเตะนู่นนี่นั่นที่ทำผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นปาราชิก หลังจากจับสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พึงควรที่จะเพิ่มโทษ ในข้อหา ทำให้พระพุทธศาสนาประจำประเทศไทยประจำชาติไทย เสื่อมเสียชื่อเสียง ติดคุกเบื้องต้น5 ปีไปเลยปรับ 500,000 บาท ไม่ต้องมีการยื่นอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นเพราะความผิดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ถ้าทำแบบนี้จะมีพระอีกหลายๆตัวที่ส้นตีนไม่กล้ากระทำความผิดแน่นอนผมรับประกันได้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เฮ้ยเดี๋ยวกูทำผิดเดี๋ยวติดคุก5 ปีปรับ 500,000ไม่มีเงินค่าปรับอีกติดคุก5 ปีเสร็จต้องเสียค่าปรับอีก 500,000หรือพูดง่ายๆว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นแหละ ความดีก็คือความดีเหมือนพระนักเทศในข่าว ที่ชาวบ้านใกล้เคียงที่มาทำบุญต่างๆนานาบอกว่าพระนักเทศรูปนี้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพัฒนุบำรุงพัฒนาศาสนาพัฒนาวัดอย่างดีแต่อย่าลืมว่า ความดีกับความไม่ดีมันคนละส่วนกัน ความดีเชิดชูไป แต่สิ่งที่ทำผิดก็ต้องเอามาลงโทษเข้าใจไหมฮะ ไม่ว่าทำความดีเสร็จปุ๊บทำผิดปั๊บเอาความดีมาลบล้าง มันเป็นไปไม่ได้ นะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วฝากสารถึงสำนักงาน ถึงสำนักงานพระพุทธศาสนานะ ไปดูข่าวหลายๆช่องเขาออกนำเสนอข่าวว่า คลิปเสียงของพระตัวนั้นพูดชัดเจนว่า ถ้าผู้หญิงมาแฉเขา <coughs> คนที่เสียหายคือผู้หญิงเขาเป็นพระเขาไม่เสียหายพอสึกปุ๊บเขาก็บวชภายในวันเดียวได้เลย นี่เห็นไหมฮะมันเป็นจุดอ่อนที่ให้พระส้นตีนเหล่านี้ ทำเสื่อมเสียพระพุทธศาสนา ทำให้ศาสนาประจำชาติประจำประเทศชาติเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียสถาบันพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นแล้ว สำนักงานพระพุทธศาสนาหรือสำนักพุทธเนี่ย แหกตาขึ้นเสียบ้าง ร่างกฎหมายเพิ่มโทษไป เสนอคณะรัฐบาลคณะรัฐมนตรีส้นตีนอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ อย่ามาใช้คำว่าทำไม่ได้เพราะมึงไม่ทำกันไงมันเลยทำไม่ได้ ในประเทศไทยไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าจะทำ เขาแค่ร่างกฎหมายเสนอไป ว่าพระตัวไหนที่ทำผิดแล้วสึกพอสึกปุ๊บเราจับดำเนินคดีต่อในฐานะผู้ที่กระทำให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนา ต่อให้ไม่ได้เป็นพระก็ช่างส้นตีนมัน จับติดคุกไปเลย5 ปี ออกมาค่อยมาพิพากษาต่อ พิพากษาเสร็จปุ๊บ ให้ถ้าผิดจริงติดอีก5 ปีเข้าใจไหมฮะ อย่าคิดแค่ว่าเอ้ย มันสึกแล้วมันไม่ได้เป็นพระแล้วมันไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพุทธหรือสำนักพุทธศาสนาแล้ว อย่าคิดแบบนี้ถ้าคิดแบบนี้ไปตายก็เกิดใหม่ซะ ศาสนามันจะล่มจม เพราะสมองคนคิดแบบนี้แหละ แล้วไอ้พระนักเทศที่มีชื่อเสียงตายเพราะผู้หญิงหมด ตายเพราะเงินทองทั้งหมดทุกตัวตายเพราะชื่อเสียงตายเพราะการหิวแสงทั้งหมด <coughs> จำไว้นะฮะ ไม่ว่าอย่างใดก็ตามแต่สำนักงานพระพุทธศาสนาพึงควรที่จะเร่งแก้ไข ข้อกฎหมายในเรื่องนี้เพิ่มโทษเข้าไปให้กับบุคคลที่เป็นพระ แล้วทำผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นปาราชิก หากสึกไปแล้วความผิดยังอยู่ในฐานที่เป็นผู้ที่กระทำให้ศาสนาเสื่อมเสียชื่อเสียง ผู้ที่กระทำให้ศาสนาประจำชาติเสียชื่อ ติดคุกไปเลย5 ปีเบื้องต้น เพิ่มโทษให้หนัก เพื่อที่กำราบพระส้นตีนเหล่านี้ เพื่อที่จะปกครองปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง อย่าอ้างแค่ว่า เขาสึกจากการเป็นพระแล้วเขาจะบวชต่อมันก็เรื่องเขานะเขาบวชใหม่เขาไม่มีความผิดแล้วเขาเป็นพระรูปใหม่พระตัวใหม่ อย่าคิดแค่นี้ แล้วก็ไม่ต้องมาเอาความดีมาลบล้างความผิดหรือความผิดลบล้างความดี ความดีก็สรรเสริญเทิดทูเชิดชูไว้ แต่ความผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายตามพระวินัยสงฆ์ เหล่าบรรดาเถรสมาคมทั้งหลายแหล่ ทำสิครับทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างช่วยกันแก้ช่วยกันทำ ผมเชื่อว่าทุกอย่างทำได้หมด หากเราจะ คัดกรอง คนที่มาบวชเป็นพระจริงๆเนี่ย นอกจากมีคนรับรองในการบวช ยื่นเอกสารสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านในการบวช เราพึงควรทำเพิ่มโทษ หากพระตัวนั้นทำผิด นี่คลิปเสียงที่พูดคุยกับผู้หญิงนี่เป็นพระนักเทศน์ชื่อดังภาคใต้นะ และฟังเสียงคลิปแล้วนะไม่มีคนในประเทศตัวไหนที่ไม่รู้ว่าเป็นพระตัวไหนชื่ออะไร ทุกคนรู้กันหมดว่าเป็นพระตัวไหนแต่สิ่งเดียวที่ไม่รู้ก็คือหมา มันไม่มีหรอกครับใครจะมานั่ง ยิ่งบอกว่าถ้าผู้หญิงเป็นไบโพล่าหรืออะไรก็ตามแต่หรือป่วยไม่สบายทางจิตเป็นโรคประสาทเนี่ย เขาไม่มีความสามารถที่จะดัดแปลงคลิปเสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงมา ช่วยกันใส่ร้ายนู่นนี่นั่นหรอก หนึ่งหมายเลขบัญชีธนาคารของพระนักเทศน์ชื่อดังตรวจสอบสิมีการโอนเข้าหมายเลขบัญชีใครบ้างผู้หญิงในคลิปหรือเปล่า โอนกี่ครั้ง นี่ก็ยืนยันได้แล้วแค่นี้เองมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากส้นตีนอะไรเลย มันทำได้ทั้งหมดไม่ยาก ง่ายมาก ง่ายโคตรๆ แต่มันอยู่ที่ว่าจะทำกันหรือเปล่า ฝากด้วยนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาเพิ่มโทษให้กับพระทุกๆตัว ที่ทำผิด ที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย ทำให้วงการพระเหลืองต้องเสียชื่อ เสื่อมเสีย ผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจน100%ฝากถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือสำนักพุทธ ให้เพิ่มโทษ มันสึกแล้วก็จริง เป็นฆราวาสเป็นญาติโยมก็จริง แต่ความผิดที่มันทำยังอยู่ในศาสนา ความผิดที่มันทำยังอยู่ในใต้ร่มเงาของศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นต่อให้พระตัวไหนทำผิดแล้วสึกออกไป ก็ต้องจับดำเนินคดีอาญาฐานข้อหาทำให้ศาสนาประจำชาติ ประจำประเทศเสื่อมเสียชื่อเสียง ชัดเจนครับผมอาจารย์คิง วัชรกาลชัดเจน 100%ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นครับ